ดูห้องคุณย่าเลยครับมาดูห้องคุณย่าก่อน เปิดมุ้งเลยปุ๊บ จะพาลูกๆนะครับเปิดมุ้งก่อนครับคุณแม่ทำอะไรอยู่อ่ะมาดูคุณแม่สิ เปิดมุ้งก่อนคุณแม่ทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณแม่ทำอะไร
สวดมนต์ค่ะ
อ๋อค่ะ
คุณแม่สวดมนต์
แม่สวดมนต์
สวดมนต์ทุกวันเลยครับทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ ทุกวัน
ทุกวันเนาะ
To you.
โอ้ยาทวด
Happy birthday to you.
ยาทวดมาเซอร์ไพรส์ด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ยาทวดมาหาครับมาเยี่ยมมาให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะครับยาทวดก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง Ole FC Thailand นะครับ
วันนี้ครอบครัวโอเล่นะคะ จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณย่านะคะ
มากันดึกดึกดื่นๆเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะ ให้อาหารน้องๆน้องช้างที่บ้านเสร็จ ก็รีบมาหาคุณย่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพา FC นะครับไปดู แม่ของควานน้อยนะครับ คือคุณย่าของ น้องๆนะครับ เขาไม่เคยได้ออกกล้องนะครับ FC ก็ไม่เคยรู้จักนะครับว่า แม่ของควานน้อยเป็นคนยังไงหน้าตายังไงนะครับวันนี้จะ พาไปเยี่ยมคุณแม่ด้วยแล้วก็ ไป ขออวยพรวันเกิดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้คุณแม่นะครับคุณย่าครับไปกันเลยครับ แล้ว มาแล้วมาแล้ว ก๊อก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  คุณย่าอยู่ไหม
คุณย่าสวดมนต์อยู่
คุณย่าสวดมนต์อยู่ โอ้ คุณย่าสวดมนต์อยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูบ้าน
ไป
ของคุณย่านะครับ นี่คุณอานะครับคุณอา คุณอากำลัง
มัดไหม
มัดไหมนะครับ คุณย่าไม่รู้นะครับคุณย่าไม่รู้นะครับ เราจะแอบเปิดประตูนะฮะ อู้เราบุกห้องคุณย่าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นไม้นะครับ เอาไว้สำหรับเดินนะครับ คุณย่าจะ
ใช้ไม้เท้า แบบสี่ขานะคะเพราะว่าคุณแม่
ครับ
เดินไม่ปกติเหมือนคนธรรมดานะคะ คุณแม่ต้องใช้ไม้ค้ำ
เมื่อก่อนก็ปกตินะครับนี่ก็ป่วยนะครับ ป่วยแล้วก็กลายเป็นคนพิการนะครับ ก็ต้องเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องใช้ไม้นี้แล้วก็ให้ลูกหลานช่วยพยุงนะครับดูห้องคุณย่าเลยครับมาดูห้องคุณย่าก่อนเปิดมุ้งเลยปุ๊บปุ๊บจะพาลูกๆนะครับ เปิดมุ้งก่อนครับ คุณแม่ทำอะไรอยู่อ่ะมาดูคุณแม่สิเปิดมุ้งก่อนคุณแม่ทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ทำอะไร
สวดมนต์ค่ะ
อ๋อ
คุณแม่สวดมนต์
แม่สวดมนต์
สวดมนต์ทุกวันเลยครับ ทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวัน
ทุกวันเนาะไม่เกี่ยวกับวันพระวันอะไรใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวสวดทุกวัน
สวดทุกวัน คุณแม่สวดมนต์ทุกวันนะคะ
วันนี้พิเศษไหมครับ
สวดเป็นพิเศษไหม
วันเกิดของแม่
ก็เลยสวดมนต์เป็นพิเศษไหมหรือว่า ธรรมดาหรือปกติ
ธรรมดาปกติ
ก็ปกติเนาะถ้าวันธรรมดาก็สวดทุกวันอยู่แล้ว วันนี้จะพาลูกๆหลานๆมา Happy Birthday วันเกิดคุณย่าครับผม
พาคุณย่าออกมา
มีอะไรให้กินนะ
อ๋อไม่มีอะไร
ทำบุญอยู่วัดแล้ว
ครับ
เอาพาย่าออกมาข้างนอก
คุณย่าจะให้ตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าข้างนอกครับ
จะออกไปข้างนอกก็ได้
โอเคครับ คุณย่าจะออกมาเดี๋ยวรอคุณย่าออกมานะครับ
เอาไปเปิดมุ้งให้ย่า
เสร็จแล้ว
อืม
คุณย่ากำลังจะมานะครับ
คุณย่าออกมานะคะ
อะไรเต่าไหมเอ้ยความอ่อนจริงเอาหลวงพระอาจารย์เขาให้มาหนังสือสวดมนต์หนังสือสวดมนต์
บอก
Day to you.
โอ้ยาทวด
Happy birthday to you.
ยาทวดมาเซอร์ไพรส์ด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอ้ยยาทวดมาหาครับ มาเยี่ยมมาให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะครับยาทวดก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ
อีบอลชิคุณจะมาเลย
คุณยายมาเอาอะไรครับเนี่ย
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้หรอก
ฮะ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
เขาเรียกอะไรเนี่ย
ไม่รู้เนาะเอามาอันนี้เอา
เขาเรียกอะไรเนี่ย
เอาไว้ปั่นไหมน่ะ
อ๋อแบบโบราณเนาะปั่นมือใช่ไหมครับ
ปั่นมือ
ครับผมกลับแล้ววะนี่
กลับแล้วคนจะไปอาบน้ำ
โอ้ครับครับครับ
เนาะคนรีบอยู่เราก็เอา
อวยพรเสร็จแล้วไง
เออ
แล้วก็จะกลับ
อ่ะ
เห็นนั่งไหม
คุณแม่จะนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงนั้นแหละ
คุณแม่ออกมาแล้วนะ
ถุงให้
วันเกิดของ
ไม่หรอกนะ
คุณย่านะครับ ลูกหลานก็ไม่มีอะไรนะ ลูกหลานก็ไม่มีอะไรนะครับ
โอ้
ไม่มีดอกไม้ไม่มี ข้าวของเหมือน ลูกคนอื่นนะครับ แต่ก็เราก็ทำด้วยใจนะครับ ด้วยความรักนะครับ เพราะว่าเราก็จะมีเป็น ดอกไม้ธูปเทียนขันห้าที่บ้านปลูกไว้ใช้ประจำครับ เวลาขึ้นศาลขึ้นไหว้ประกรรมหรือทำพิธีก็จะใช้ ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรครับ
วินโดว์เขาตรุยเนาะดินเดีย
เออกระทุกเทียนกับ
ไม่ใช่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรคุณยาย
ไหน
เนี่ยตะตรุยเนี่ย
รวย เรียกอะไรเรียกรวย
ดอกไม้เนาะ
ดอกไม้เนี่ยต้นเนี่ย
ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกอะไรภาษาไทยชื่ออะไร
ไม่รู้
ไอ้แบบนี้แต่ไปจะเทียนกับยาช่วยธูปเทียน
มา แล้วก็จะ
พูดเหรอ
ดอกอะไร
แบบนั้น
มีน้อยนิดก็ใส่ทางนี้นะครับ น้องๆมานั่ง มา
ยกโคน
สาธุ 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 วันนี้ เป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 64 เป็นวันเกิดของคุณแม่นะครับ คุณแม่ชื่อว่าคุณแม่จัน โยงรำนะครับ เป็นคุณแม่ของควานน้อยเองนะครับ นี่กล้องทางนี้ เราจะมา ไหว้แม่นะครับ ไม่ได้รอที่ 12 นะครับ วันเกิดแม่เลยมาพอดีเลย
แม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
60 ปีนี้
60ถ้วน
ถ้วน
60ถ้วนเลย ไม่เกินไม่มี1 2
วันที่ก็ถึงวันนี้พอดี60
60 ปีบริบูรณ์เนาะ
อายุ 60 ปีนะครับท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรครับ
พรุ่งนี้ก็เลิกงาน
อันนี้คืออะไร
อันนี้น้ำมนต์ค่ะ
น้ำเอามาให้หลาน
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ลูกหลานก็ขอให้คุณแม่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกๆหลานๆ ไปนานๆ คุณปู่หายไปไหนไม่รู้
ไปเข้ากบไปเข้ากบแล้ว
ไปเข้ากบนะคุณปู่เลี้ยงกบ
เลี้ยงกบนอน
นอนกับกบเลย
เรื่องทุ่งนานั่นแหละกระท่อม
ฮะ ไม่ใช่นอนกับกบเลยบอก ใช่ อ่ะ
อยู่กระท่อม
เดี๋ยวเราก็จะ ยกพานนี้ให้คุณแม่นะครับเป็นการขอขมา วันเกิดแล้วก็ขอให้ คุณแม่ และก็คุณย่านะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อยู่กับลูกๆหลานๆนะครับนานครับ คุณแม่ก็
ขอให้ ลูกมีความสุขความเจริญเด้อหาทำมาค้าขายเกิดรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมา การงานก็ไหลมาเทมาขอให้ร่ำรวยทุกคนขอลูกหลานเรียนเก่งๆทุกคนเด้อ ได้เป็นเจ้าเป็นนายคน สาธุเด้อให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ให้ช้าง
ให้ช้าง ได้ลูกได้ลูกหลาน
ผสมพันธุ์ติด
สมพันธุ์ติดๆให้ได้เยอะๆให้
FC ช่วยสนับสนุน
ให้ช้าง ให้อาหารช้างให้เงินช้าง
ครับ
มาเรื่อยๆมา จนว่า ได้มีเงินเดือนกินและ ให้ลูกหลานทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองเด้อร่ำรวยทุกคน
สาธุ
รางวัลที่หนึ่งเด้อลูกหลาน
สาธุ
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 ย่าให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้คืออะไรครับ
จ้า
อันนี้คืออันนี้ เป็นน้ำแล้วก็ผสมแป้งนะครับ แป้งหอมนะครับเราจะมา ล้างขา
กราบย่าโกน
ให้ คุณแม่นะครับ อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอขมาลาโทษที่เคย พูดไม่ดีทำตัวไม่ดี ทำให้เสียใจ ทั้งพ่อทั้งแม่และก็ลูกหลานทั้งต่อหน้าและก็รับหลังทั้งที่จำได้และก็จำไม่ได้นะครับขอให้แม่ อโหสิกรรม
ที่เจตนาหรือไม่เจตนา
มา โดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ช่างนะครับ
อยากให้ลูกหลานทุกคนมีความสุขความเจริญ
ถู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 ทุกคนครับ
สิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ถูขาถูขา
ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
ลูกหลานเอ้ย ขอให้ตั้งใจเรียนเด้อทุกคนนี่อย่าเกเรเด้อ
อันนี้เป็นพิธีกรรม ตามความเชื่อโบราณเราก็จะทำอย่างนี้กันนะครับที่บ้าน ก็จะทำอย่างนี้กันประจำนะฮะ
อ้าวกราบ
กราบเสร็จแล้วกราบครับ
บ้านเด้อ ไปเอาผ้า
เอาผ้ามาละเอาผ้ามาถูไป ไม้ถูพื้นไม้ถูพื้นอยู่ไหน
อ้าว
มาถ่ายด้วยกันทุกคน
อ้าว เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ คลิปนี้ก็พามาหาคุณแม่นะครับ คุณแม่ของควาญน้อยนะครับ ซึ่งคุณแม่ก็ ป่วย หลายปีแล้ว ก็เลยขาก็เดินไม่ค่อยสะดวกครับ วันนี้ก็ได้มา หา
จากคุณแม่
คุณแม่นะครับ แล้วก็พาลูกๆมาหาคุณย่าด้วยนะหลานๆมาหาคุณย่าด้วยนะครับ Happy Birthday คุณย่านะครับ คุณย่าจันนามสกุลโยงรำนะครับ อายุ 60 ปีบริบูรณ์นะครับ เกิดวันที่ 28 กุมภาของทุกๆปีนะครับ เป็นวันเกิดของคุณแม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ole FC Thailand ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณย่าทำอะไรครับ ให้
จะให้เงินลูกหลาน
โอ้ ให้อังเปามือคนจีนบอก
ให้ลูกลงให้หลาน
ให้หลานอ๋อให้หลานอาสาธุ
มันยังหาเงินไม่ได้เนาะ
เอออ่ะเอาไว้ มาเอาครับผม
ย่า
ครับผมอ่ะครับผม มาสุดเพชรมา
ขอบคุณค่ะ
วันเกิดคุณย่าให้ตังค์ด้วยครับผม
ให้อังเปาหลาน
ไปแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย